มนต์รักอสูรตอนที่63จี้อินเหอรู้สึกเหมือนตัวเองหลับฝันไปนานมาก นางฝันเห็นหลินเฮ่าชิงสมัยเด็กในฝัน นางกำลังถักมงกุฎดอกไม้สองอันอยู่ในทะเลดอกไม้ของหุบเขาบัญชาปีศาจ อันหนึ่งให้ตัวเองอีกอันหนึ่งให้หลินเฮ่าชิง นางกับเด็กหนุ่มซึ่งเปรียบเสมือนพี่ชายวิ่งเล่นกันอย่างสนุกสนานท่ามกลางแสงแดดอันอบอุ่น นางวิ่งเข้าไปในส่วนลึกของทะเลดอกไม้จากนั้นก็เห็นเซี่ยซานเย่กำลังจุมพิตตีซูเบาๆอยู่ใต้ต้นจือเถิงซึ่งกำลังเบ่งบาน นางเบือนหน้าหนีด้วยความเขินอายแต่พอหันไปก็เห็นร่างของลั่วจินซางค่อยๆปรากฏขึ้นตรงหน้าพร้อมกับชวีเสี่ยวซิงที่กำลังยิ้มกว้าง ทั้งสองคนที่ร่าเริงเหมือนเด็กๆจูงมือนางไว้คนละข้างและดึงนางให้วิ่งผ่านทะเลดอกไม้ไปยังภูเขาลูกหนึ่งซึ่งอยู่ห่างออกไป เมื่อไปถึงยอดเขาทุกคนล้วนหายไปตรงหน้าจี้อินเหอเหลือเพียงท้องทะเลอันกว้างใหญ่ไพศาลมีเสียงนกเสียง วาน ทอดตามองไปไกลๆนางเห็นหางสีน้ำเงินขนาดใหญ่โผล่ขึ้นมาเหนือผืนน้ำก่อนจะดำลงไปอีกครั้งจี้อินเหอมองหางขนาดใหญ่ที่ค่อยๆเคลื่อนห่างออกไปจนกระทั่งลับสายตาไปในที่สุดนางยกมือขึ้นโบกอำลา ทันใดนั้นก็บังเกิดแสงสว่างเจิดจ้าบนท้องฟ้าจี้อินเหอก้าวไปหาแสงสว่างนั้นแต่ก้าวออกไปเพียงก้าวเดียวเท้าของนางก็เหยียบลงบนขั้นบันไดที่มองไม่เห็นกลางอากาศนางก้าวขึ้นบันไดไปทีละก้าวทีละก้าว ในใจคิดว่าร่างกายไม่เคยเบาสบายเช่นนี้มาก่อนเลยความเจ็บปวดทั้งหมดล้วนจางหายไปนางก้าวสูงขึ้นไปเรื่อยๆผ่านไปครู่หนึ่งจู่ๆก็มีกระแสลมพัดผ่านข้างหูของนางไปความหนาวเย็นซึ่งผิดแผกจากความฝันโดยสิ้นเชิงบาดผิวของนางให้เจ็บแปรบเจ้ายังไปไม่ได้ เสียงของสตรีนางหนึ่งดังขึ้นตรงข้างหูของจี้อินเหอ นางหันไปมองด้านข้างจากนั้นก็พบว่ารอบกายเต็มไปด้วยแสงสีขาวสว่างทางที่ลมพัดมานั้นจี้อินเหอรู้สึกเหมือนจะเห็นเงาร่างของใครบางคนยืนอยู่ท่ามกลางแสงสีขาว คนผู้นั้นมีรูปร่างอ่อนแอนสวมชุดสีขาวเส้นผมยาวปล่อยสยายนางกำลังพูดกับจี้อินเหอว่า อยู่ต่ออีกสักครู่เถิดนะเจ้าเป็นใครเหรอจี้อินเหอเอ่ยถามแต่กลับไม่ได้รับคำตอบ ทันใดนั้นนางก็รับรู้ได้ว่าบันไดไร้รูปใต้ฝ่าเท้ากำลังสั่นสะเทือนก่อนจะบังเกิดเสียงโครมดังสนั่นชั่วขณะต่อมาบันไดก็พังถล่มลงมาแสงสีขาวรอบกายเลือนหายไปร่างของนางจมลงสู่หุบเหวอันมืดมิดอีกครั้ง ร่างบอบบางร่วงลงสู่เบื้องล่างอย่างรวดเร็วก่อนจะจมลงสู่คุกที่มีรูปลักษณ์เป็นร่างของมนุษย์ คุกนั้นทั้งชื้นทั้งหนาวซ้ำทั่วทั้งร่างของนางยังถูกโซ่เหล็กพันเอาไว้ ทันใดนั้นจี้เหอก็ลืมตาขึ้น นางสัมผัสได้ว่าคุกกับร่างของนางได้หลอมรวมเป็นเนื้อเดียวกัน จี้อินเหอขยับนิ้วแล้วค่อยๆยกมือขึ้น จากนั้นก็พบว่าแท้ที่จริงแล้วคุกที่ว่าก็คือร่างกายของนางเอง หุบเขาบัญชาปีศาจจวนราชครูเรือนเล็กกลางทะเลสาบจะนับเป็นอะไรไปในเมื่อคุกแน่นหนาสุดบนโลกนี้คือร่างกายของนางเอง ริมฝีปากจี้อินเหอโค้งเป็นรอยยิ้มยังไม่ทันได้ทอดถอนใจจู่ๆนางเห็นร่างของใครบางคนในชุดสีดำปรากฏขึ้นตรงหน้า เขายืนอยู่ตรงปลายเตียงของนางเงียบๆโดยไม่ได้พูดอะไรสักคำจนกระทั่งนางตื่นเขาก็ยังไม่ส่งเสียงดวงตาสีน้ำเงินซึ่งจ้องตรงมาที่นางเหมือนมีความรู้สึกนับพันนับหมื่นซ่อนอยู่แต่ก็ไร้ความรู้สึก ลมเย็นพัดผ่านเส้นผมของนางไปจี้อินเหอหันไปมองก็พบว่า ยามนี้หน้าต่างซึ่งมักจะปิดอยู่เสมอถูกเปิดออกกว้างแม้เบื้องนอกจะเป็นเวลากลางวัน แต่ลมหนาวพัดแรงกับหิมะโปรยปรายกลับทำให้มองไม่เห็นแสงแดดเกล็ดหิมะถูกลมพัดปลิวเข้ามาในห้องก่อนจะร่วงลงในกระถางไฟ ก่อเกิดเสียงดังชีๆก่อนจะละลายกลายเป็นควันสีขาวที่แท้ ลมก็พัดมาจากทางนี้ฉางอี้จี้เหอเรียกชื่อของเขาน้ำเสียงเหมือนกำลังถอนใจทำไมทำไม ทำไมถึงไม่ปล่อยให้นางไปทำไมถึงไม่ปล่อยตัวเองฉางอี้ไม่ตอบเสื้อผ้าที่เขาสวมในยามนี้ดูเป็นทางการกว่าปกติที่จี้อินเหอเคยเห็นเล็กน้อยเส้นผมสีเงินถูกเกล้าเป็นมวยดูเหมือนเพิ่งรีบรุดมาจากสถานที่ที่เป็นทางการที่ไหนสักแห่งฉางอี้ทรุดลงนั่งตรงข้างเตียงของนางดวงตาของเขาไม่ได้มองนางแต่กลับมองที่ควันสีขาวซึ่งลอยขึ้นมาจากกระถางไฟตรงข้างหน้าต่างนางก็เอ่ยถามว่าเจ้าอยากตายงั้นหรือร่างกายของข้าจี้เหอลุกขึ้นนั่งอย่างอ่อนแรงหลังจากพยายามอยู่ครู่หนึ่งนางก็ทรงกายพิงหัวเตียงเอาไว้ได้อยู่หรือตายก็ไม่ต่างกันฉางอี้แน่ใจนางคิดอะไรเจ้าอยากตายเขาพึมพำกับตัวเองจี้อินเหอไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่นางเอื้อมมือไปกุมข้อมือของเขาเอาไว้ฉางอี้ชะงักแต่ก็ไม่ได้สะบัดมือของนางเขาเบือนหน้ามามองใบหน้าซีดขาวของจี้อินเหอจี้อินเหอเอ่ยว่าฉางอี้เจ้าอยากแก้แค้นข้าไม่ใช่หรือนางจ้องตาเขาดวงตาสีน้ำเงินก็จ้องนางตาเขม็ง ทันใดนั้นจี้เหอก็รวบรวมกำลังทั้งหมดใช้มือข้างหนึ่งคว้าข้อมือของฉางอี้เอาไว้ส่วนมืออีกข้างดึงปิ่นหยกขาวบนมวยผมของเขามาอย่างรวดเร็วชั่วขณะต่อมานางก็แทงปิ่นใส่ลำคอของตัวเองแต่แล้วฉางอี้กลับยกมืออีกข้างที่ได้ถูกจับเอาไว้ขึ้นกุมลำคอของนางเขากดร่างของนางไว้กับเตียงก้มลงมาค่อมร่างของนางเอาไว้ ปิ่นอันนั้นปักเข้าหลังมือของเขาพอดีจี้เหอใช้แรงทั้งหมดเพราะคิดจะฆ่าตัวตายให้ได้แต่นางก็ไม่ถึงว่าฉางอี้จะขวางเอาไว้ปิ่นหยกแทงทะลุหลังมือของฉางอี้เลือดสีแดงสดไหลลงมาอาบลำคอและไหปลาร้าของนางก่อนหยดลงบนสาบเสื้อทำให้คอเสื้อของนางถูกย้อมเป็นสีแดงไปด้วย จี้เหอเบิกตามองฉางอี้ซึ่งกดร่างของตนเองเอาไว้ด้วยความตกใจเขาดึงมือออกจากมือของนางและพลิกกลับมาเป็นฝ่ายกดข้อมือของนางเอาไว้มืออีกข้างถูกแทงซึ่งวางอยู่บนลำคอของนางยังมีเลือดไหลนองเส้นผมสีเงินทิ้งตัวลงมากาบกันพวกเขาเอาไว้จากโลกภายนอกเจ้าถือดีอะไรถึงกล้าจบชีวิตของตัวเองหรือฉางอี้จ้องจี้อินเหอตาเขม็งดวงตาคู่นั้นเปล่งประกายวาววับความรู้สึกมากมายซ่อนอยู่กำลังกันตัวเป็นไฟโทสะรุนแรงเจ้าถือดีอะไรจี้อินเหอแข็งใจไม่สนใจบาดแผลบนหลังมือของฉางอี้นางจ้องตาเขาตรงๆสายลมบนหน้าผาเมื่อ6 ปีก่อนไม่หนาวพอใช่ไหมฉางอี้ชะงักดวงตาสีน้ำเงินเริ่มเปลี่ยนเป็นล้ำลึกแก้มขุ่นมัวจี้เหอยิ้มบางตอนนั้นข้าหลอกใช้เจ้าแต่เจ้ากลับหนีรอดไปได้ข้าคิดว่าถ้าเจ้าถูกจับได้คงต้องถูกลงโทษอย่างหนักเห็นแก่ความสัมพันธ์ในอดีตข้ารู้สึกเห็นใจเจ้าขึ้นมาหากเจ้าถูกองค์หญิงชุนเต๋อทรมานก็เลยคิดจะฆ่าเจ้าช่วยเจ้าพ้นทุกข์ไปเสียเลยมือฉางอี้วางบนลำคอจี้เหอค่อยๆออกแรงมากขึ้นจี้เหอพูดต่อคิดไปถึงว่าเจ้าจะหนีไปได้ข้าเองก็ถูกองค์หญิงชุนเต๋อลงโทษเพราะเรื่องนี้แต่ตอนนี้เจ้ากลับขังข้าเอาไว้แม้แต่ตายข้าก็ยังตายไม่ได้มือคนนั้นออกแรงบีบแน่นทำให้จี้เหอเริ่มหายใจลำบากแต่นางยังกัดฟันพูดต่อฉางอี้เจ้าโหดเหี้ยมยิ่งกว่าข้าในตอนนั้นเสียอีกสิ้นเสียงของนางดวงตาฉางอี้เหมือนจะเปลี่ยนสีไปทันใดดวงตาสีน้ำเงินก็นั้นเปลี่ยนสีดำแกมน้ำเงินราวกับท้องทะเลที่กำลังมีพายุโหมกระหน่ำเพราะเขาออกแรงมากขึ้นบาดแผลถูกปิ่นแทงยิ่งมีเลือดไหลทะลักออกมาแต่เขาไม่รู้สึกเจ็บสักนิด จี้เหอหลับตาลง จนกระทั่งใบหน้าของจี้อินเหอเปลี่ยนเป็นสีเขียวคล้ำในที่สุดมือคนนั้นก็คลายออกจากลำคอของนางอากาศที่ไหลทะลักเข้าสู่ปอดทำจี้อินเหอไอติดติดกันหลายครั้งฉางอี้ลุกขึ้นนั่งจี้อินเหอเจ้าพูดถูกเขามองนางข้าจะไม่ฆ่าเจ้าแต่จะทำให้เจ้าอยากตายก็ตายไม่ได้เขาผลักประตูออกไปจากนั้นสั่งเสียงเยียบเย็นเสียงเย็นเขาก็ดังขึ้นยกกระถางไฟออกไปให้หมดเหลือไว้อันเดียวก็พอและให้คนเฝ้าหน้าต่างเอาไว้แง้มไว้แค่ช่องเล็กๆประตูให้คนสองคนคอยเฝ้าไม่มีคำสั่งของข้าห้ามไปไหนเด็ดขาดจนกระทั่งเสียงด้านนอกเงียบลงจี้เหอค่อยตั้งสติได้นางมองหิมะเบื้องนอกหันไปมองสาวใช้เดินตัวรีบเข้ามาสาวใช้ช่วยกันยกกระถางไฟออกไปก่อนจะปิดหน้าต่างให้เหลือเพียงแค่ช่องเล็กๆสำหรับระบายอากาศเท่านั้น พวกนางต่างก้มหน้าก้มตาทำงานตัวเองโดยไม่กล้าเหลือบมองจี้เหอที่นั่งบนเตียงแม้แต่ครั้งเดียว จี้เหอถอนหายใจยาวครั้งนี้แย่แล้วตายไม่สำเร็จแผนการถูกเปิดโปงถูกอีกฝ่ายคาดเดาความคิดได้แม้กระทั่งวิธีขุดเรื่องเก่ามาพูดเพื่อยั่วโทสะก็ไม่ได้ผล จี้เหอลูบลำคอตัวเองทำให้ฝ่ามือเปื้อนเลือดสีแดงฉานนางหลับตาลงพลางทุบเตียงแรงๆนางสาวเรวคนไหนเป็นคนขัดขวางทางขึ้นสวรรค์ของข้าบรรดาสาวใช้ตัวสั่นระริกพวกนางยังคงไม่กล้าเงยหน้าขึ้นมอง นางแต่มือกลับทำงานอย่างรวดเร็วยิ่งขึ้นจี้อินเหอถอนใจอีกรอบไม่รู้เหมือนกันว่าในสายตาของบรรดาบ่าวรับใช้นางนี้นางกับฉางอี้มีความสัมพันธ์อะไรกันแน่ตลอดวันนั้นมีคนเดินเข้าๆออกห้องจี้อินเหอทั้งวันเดี๋ยวคนยกโต๊ะมาเปลี่ยนวิคนมายกตู้เข้ามาเหล่าบ่าวรับใช้วุ่นวายตลอดหนึ่งวันหนึ่งคืน ในสุดจี้เหอก็หาโอกาสคว้าตัวพ่อบ้านคนหนึ่งเอาไว้จะรื้อห้องงั้นหรือพ่อบ้านตอบคำถามนางอย่างนอบน้อมแม่นางช่างมีวาสนาต่อไปในท่านจะมาอาศัยอยู่ที่นี่ขอรับจี้เหอตรึงงันไม่เข้าใจว่าคำพูดประโยคนี้หมายความว่าอย่างไรหานางกระพริบตาสองครั้งใครใครจะมาอยู่ที่ไหนนายท่านเมื่อวานนายท่านมีคำสั่งลงมานับแต่นี้ไปท่านจะย้ายมาทำงานที่เรือนเล็กกลางทะเลสาบแห่งนี้ขอรับร่างจี้เหอเซไปวุบหนึ่งพ่อบ้านพูดต่อแต่แม่นางวางใจในท่านกำชับมาแล้วว่าตอนกลางวันจะไม่รบกวนการพักผ่อนของแม่นางท่านจะมาใช้ม่านลงอาคมกั้นเอาไว้รับรองมีเสียงรบกวนแน่ขอรับม่านลงอาคมเหรอจี้เหอไม่อยากเชื่อกั้นตรงไหนบนเตียงข้างั้นเหรอหอนี้มี3ชั้นไม่ใช่หรือไงขอรับนายท่านชอบชั้นแม่นางอยู่ก็จบพ่อบ้านค้อมกายคำนับและถอยออกไปอย่างนอบน้อมก่อนออกไปสั่งงานต่อจี้อินเหอนั่งเหม่ออยู่บนเตียงจู่ๆนางก็รู้สึกว่าตัวเองเหมือนจะก่อเรื่องใหญ่ขึ้นแล้วอาณาเขตของนางเหลือเพียงแค่เตียงหลังเดียวเสียแล้ว จบตอนที่63